ภาพล่าสุดโจวเหวินฟะ เรียกว่าเป็นนักแสดงดังชาวจีนที่โด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกสำหรับโจวเหวินฟะหนึ่งในสุดยอดนักแสดงชาวฮ่องกงที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก อดีตพระเอกซีรีส์ยอดนิยมแห่งเอเชีย ดารายอดนิยมแห่งยุคทศวรรษที่ 80 สัญลักษณ์หนังแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงเจ้าของฉายานักฆ่าหน้าหยก และเจ้าตัวยังเป็นสัญลักษณ์หนังแนวการพนัน เจ้าของฉายาโคตรเซียนเก่าจริง ถูกยกย่องให้เป็นต้นแบบคาแรคเตอร์ตัวละครแนวเจ้าพ่อมาเฟีย โจวเหวินฟะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงคนหนึ่งของวงการละครซีรีส์ วงการภาพยนตร์จีน วงการภาพยนตร์เอเชีย วงการภาพยนตร์โลก โดดเด่นที่สุดในยุคทศวรรษที่ 80 ยาวนานถึงปัจจุบัน เป็นนักแสดงที่โด่งดังและทรงอิทธิพลเพียงคนเดียว ที่ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างภาพยนตร์ ยึดอาชีพนักแสดงเพียงอย่างเดียว จนได้รับปริญญากิตติมศักดิ์จากสถาบันศิลปะการแสดงแห่งชาติฮ่องกงเชิดชูเกียรติว่าเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในอาชีพนักแสดง เหนือกว่านักแสดงทุกคนในเกาะฮ่องกงได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งการแสดง ปัจจุบันโจวเหวินฟะแสดงหนังให้กับวงการภาพยนตร์จีนฮ่องกง วงการภาพยนตร์จีนแผ่นดินใหญ่ ได้รับความนิยมจากแฟนๆอย่างมหาศาลเช่นเดิม ล่าสุด อลันทัมนักแสดงดังได้โพสต์ภาพคู่กับดารารุ่นน้องอย่างโจวเหวินฟะในวัย 67 ปี ถึงแม้เวลาจะผ่านไปแต่มิตรภาพของทั้งคู่ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน